ครับผม วัดร้อยปีครับโบสถ์นี่ เดี๋ยวจะเข้าไปดูครับวัดภูมิรินทร์นะครับผม นี่ครับผมหลวงพ่อดำนะครับ หลวงพ่อขาวนะครับ บรรยากาศนะครับ นี่ครับประวัติ
ถ่ายประวัติด้วยสิตัดต่อลงไปสิ ให้เขาถ่ายประวัติ
นี่ครับ ประวัตินะครับ วัดภูมิรินทร์ ราชปักษีครับ จุดซื้อพวกดอกไม้ธูปเทียนนะครับนี่ อยู่ข้างใน นี่ครับ โบสถ์ร้อยปีนะครับผม วัดภูมิรินทร์นะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อดำนะครับ อายุเป็นร้อยๆปีเลยนะครับนี่ภายในโบสถ์ โบสถ์เก่านะครับ ดูครับ อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับ ดูได้นะครับ เดี๋ยววางดอกไม้นะ โอเคครับเดี๋ยวจะเข้าไปอีกโบสถ์อีกหลังนึงนะครับ โบสถ์เก่าสำเภาโค้งนะครับ ครับเดี๋ยวจะไปโบสถ์อีกหลังนึงนะครับอยู่ฝั่งนู้น
ต้องไม่มีหน้าต่าง
นี่นะครับนี่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังองค์พระ
ประทานพรด้วย
นี่ครับอีกหลังนึงครับ โบสถ์ร้อยปีครับอยู่คู่เลยนะครับ นี่ครับผมทาง
นี่ประด้านข้างอ่ะ
ใช่นี่เข้าด้านข้างนะครับ ไปดู นี่ครับผม นี่ครับเข้ามาด้านในเลยนะครับผมโบสถ์ร้อยปีนะครับ ทำ นี่ครับองค์แรกคือพระพุทธมณีโชตินะครับผม องค์ที่สองก็พระพุทธมณีโชตินะครับแต่คนละปางนะครับ นี่เหมือนกันนะครับมี3องค์นะครับ ที่บริจิตรกรรมฝาผนังโบสถ์นะครับโบสถ์ร้อยปี ดูนะครับ สวยๆครับ มาชมกันได้นะครับผม กรุงเทพนะครับวัดภูมิรินทร์ เดินออกมาก็จะเจอนี่ครับ หอไตรกลางน้ำนะครับ นี่หอไตรกลางน้ำ น่าจะเป็นบ่อเต่าบ่ออะไรนะ บ่อเต่านะ
เต้า
<laughs> โอเค อยู่ใกล้ๆแล้ว ครับผมขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ